เอาหม่องบักพร้าวนี่เลย โอ้ย มึงพี่น้อง เนื้อนี่ได้จากเขียงสุกัญญาเด้อพี่น้องเด้อบ้านหนองกาเด้อ สุกัญญาเนื้อวัว เนื้อวัวเนื้อสดมึงโอ้ มึงพี่น้องเอ้ย บ่ผิดหวังเลยเนื้อเสือร้านนี้ครับสั่งได้เลยครับบ้านหนองกาเนี่ยมา นี่เอาหม่องบักพร้าว โอ้งามมีดีมื้อนี้ ปาดยากปาด นี่ก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องอาชิมก่อน ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับผมกับผมอิแอบแซบ มาพี่น้องมื้อนี้ได้เนื้อเสือมาครับเสือร้องไห้ ได้มา2 กิโลนะครับ โอ้นี่เนื้อบักพร้าวพี่น้องบักพร้าว นี่ครับ ได้มากับแจ่วขี้เพียคือเอาใส่ดีของผมใส่ไปแล้วเนี่ยเหลืออีกถุงหนึ่งเดี๋ยวเมืองถ้าบ่ขมบ่พอใส่อีกแต่ชิมมึงแล้วขมแห้งอยู่ดอกมา หั่นก่อนหั่นก่อนนี่ เอาหม่องบักพร้าวนี่เลย โอ้ย มึงพี่น้อง เนื้อนี่ได้จากเขียงสุกัญญาเด้อพี่น้องเด้อบ้านหนองกาเด้อ สุกัญญาเนื้อวัว เนื้อวัวเนื้อสดมึงโอ้ มึงพี่น้องเอ้ย บ่ผิดหวังเลยเนื้อเสือร้านนี้ครับสั่งได้เลยครับบ้านหนองกาเนี่ยมา แต่ก่อนที่แซ่บเอาพาพี่น้องเมืองแล้วก่อนที่แซ่บก็มันต้องมีเป็กแม่พี่น้อง ผมอยากแกะข้าวหน่อยเด้อ เป็นหวัดไรหวัดเนี่ยมาหายจักเสือ ส่งสีไข่ให้จังได มา เจอตัวนี้เข้าไปคือสิดีขึ้นนะพี่น้องเอาขออนุญาตครับ เอ้ย มาวันนี้อู้ นี่เอาหมองบักพร้าว อู้งามมีดีมื้อนี้ ปาดยากปาด นี่ก็อย่าว่ากันนะพี่น้องอาชิมก่อน บักพร้าวอ่อนอยู่ ถ้าเป็นบักพร้าวแก่ก็สิแข็ง ยังได้อยู่ ข้าวทาพี่น้อง งามๆเลย เอา หั่นกัน มาเด้อพี่น้องอยู่ไกล เสือนี่ก็สิได้เด้อพี่น้อง ลูกค้าเพิ่นมีลูกค้าประจำเพิ่นบ่ค่อยได้ให้ ต้องสั่งไว้เด้อท่านพี่น้องอยากกินเสือคือผมเนี่ย เสือเนื้อสัน เอาเข้าใบบัดนี้ ร้านสุกัญญานะพี่น้องบ้านหนองกา เนื้อเสือเอา เอา อ่อนๆ โอ้ ยำแรกบ่ลาปะเนี่ยเสือก่อนว่าไง อืม อืม อันนี้กินยอดมัน สิมียอดมันนำมื้อนี้ เอาทั้งยอดทั้งใบทั้ง ผักให้พี่น้องเบิ่ง เอา เสียนจังได๋เนาะจังสิ ถนัด มึงโอ้ยพี่น้อง มึง มึงครับ งามบ่พี่น้องมื้อนี้ เอาตรงนี้ให้พี่น้องมึงเนาะ นี่ เป็นจังได นี่ครับ นี่โอ้ คัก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  โอ้ ได้มาหลายจนอยากจะกินหมู่ใดก็ได้พี่น้อง นี่พี่น้องมึง เสืองามๆ มันกรุบๆเลย โอ้ มันแตกปอดๆเลยครับ อันนี้ฟัก อันนี้ใบ เอาเสือใบเขาไปนี่ พี่น้อง เสือมาใบเขา เขาเอิ้นบักพร้าวเอง เอา โอ้ เอาพี่น้อง ที่เหลือเนี่ย พี่น้องให้เฮ็ดเมนูหยังคอมเมนต์มานะครับ โอ้ อากาศนิ่ง เอาไอ้ มาจูนแล้วกัน
เอาเลยครับ
ไอ้ทรายมาจากบุรีรัมย์
สวนเพิ่นงามครับ มีแต่แนวแต่แซ่บ
เอา เดี๋ยวต้อนรับไอ้ทรายเพิ่นก่อน ชวนไปนั่งจุ เพิ่นก็ว่าเอาตามสบายก่อน เอาพี่น้อง มื้อนี้จัดเป็นจุเสือนะครับ เสือร้องไห้ หรือว่ามีตอนบักพร้าวนำ แล้วก็เป็นชิ้นของเสือ ถ้าพี่น้องว่าอยากให้เฮ็ดคลิป